บรรยากาศคึกคื้นครับพี่น้อง วันนี้บุญข้าวสากครับ หลังจากทำพิธีเสร็จแล้ว ได้ไปยายแล้วครับวันนี้ ถวายหลวงพ่อแล้วก็เอาไปยายครับ ไปชมกันเลยครับผม บุญใหญ่ครับ บุญใหญ่คึกคื้นแหน่จักหน่อยวันนี้
มันหนักเอาใส่ เฮาก็ย่างเอาตัวของเฮา โอ้ย เฒ่าอีหลี เฒ่าขึ้นก่อนกูเลยว่า กูได้ย่างมาติ กูเลยได้ย่าง ใส่ข้างใกล้ขึ้นเลยเว้ย
เนี่ยก็เปิดที่ใส่แล้ว
บอกเพิ่นว่าเอาของใส่ตะแกรง เออ บ่ทันกูว่ามันใส่ไว้ขึ้นเลย
ว่าของสิว่าแม่นเลย
บ้า เขาว่านี่คือหาดีแต่ว่า
ว่ามันสิไล่ล่าว่าแม่นแม่นบ่ ว่ามันบ่ตลาด มันเป็นตลาดข้าว มันว่ามันคนบ่แม่นคนธรรมดา
ตลาดก็ถูว่า นั่งแล้ว ผู้ใดจะไปแท้เลยว่า
ไปใส่เพิ่นนั่งขาเขามองกล้องอยู่นั่น
เอาออกวางกัน
เทพเพิ่นหลายอย่างบ่กล้ามาหรอวะ
โอ้ย ผมไปรถไล่หัวคนหักปานใดก็ได้
เบิ่งคึกคื้นดีบ่พี่น้อง บุญใหญ่ บุญใหญ่ บุญข้าวสาก ปีหนึ่งมีวันเดียว ครั้งเดียว ยังสิมีอีกครับ บุญใหญ่คือกัน หลังออกพรรษาไป คือบุญกฐินครับผม เป็นบุญใหญ่คือกัน คนหลายครับพี่น้อง คนหมู่บ้านเดียวเด้
แต่รางวัลที่ 1 เนาะ รางวัลใหญ่ของบ้านแล้วเนาะ
เข้ามาฮอดป่าแล้วครับพี่น้อง
เอามา รางวัลใหญ่
หาหม่องครับพี่น้อง บัดนี้ หาหม่องยาย
หน้าคนเหลี่ยม หน้าคนเหลี่ยมแล้ว
เฮามีใบตองกล้วยมานำบ่นี่ บ่ นะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็กำลังยายกันนะครับผม ยายแล้วก็เอิ้นเพิ่นมารับเอาบุญ เอาส่วนบุญส่วนกุศลนั่นนะครับ
เอาบ่ได้ เฮ้ย บ่ต้องรับปูแม่
ธรรมชาติของเขา
ป่าวัด วัดป่าภูกระแต โคกวัดป่าภูกระแต อุดมสมบูรณ์คักเด้อพี่น้อง เห็ดก็หลาย ต้นไม้ก็หลาย บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ เสียดายคลิปก่อน กล้องมันสต็อปเองมัน เอาอย่างเดียวผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งทั้งสองคลิปแหละครับ เบิ่งต่อๆ กันเลยครับผม
โอ้ย พญานาคเกิดมาหากัน
คนหลายครับเด้อพี่น้อง ครึกครื้นคักขนาด
นี่ก็ไปตองแล้วมือกันจะพ่อนตื้มกัน
อยู่ในป่าโคกๆ ก็บ่มียุงเลยพี่น้อง พยาธิคามือบ่ เพิ่นหิวแฮงติ เพิ่นอาจสิหิวแฮง ฟ้าวเอาไปวาง ฟ้าวเอาไปวาง ห้อยนำต้นไม้สัมภเวสี พวกเขาเจ้าบ่มีญาติพี่น้องแหม เอาไปไว้นำต้นไม้ มันเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามพี่น้อง ช่วยกันรักษาไว้เด้อ ปู่ย่าตายายพาทำมาแต่สมัยโบร่ำโบราณ พากันรักษาช่วยกันครับ อย่าให้มันสูญหายไป คนหลายคักเด้อครับพี่น้อง อยู่ฝั่งทางพี้ก็ส่วนหนึ่ง ก็อยู่อีกส่วนทางพู้นอีกส่วนหนึ่งครับ ญาติพี่น้องเพิ่นก็กำลังสิยาย ยายเรียบร้อย จุดธูปจุดเทียน เอิ้นเพิ่นมา
ว่าไปยายข้าวสากเขาได้มาอยู่ มันแพงกว่าบาท
หลาย
เออ บ่ ก็บ่หลาย มันยายแล้วก็เข้ามาจ้ะ
แค่ขวดดำน้ำ น้ำที่เขา
น้ำไม่อยาก
บ่ น้ำอันนี้ละ มากินน้ำ
ไป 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 ฮะ บ่ดอกของดีไปยังได้ ดึงกันไปเด้อ ไปค่ำ ดึงกันไป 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 ไป แล้วก็ไปก่อนละ
ถ่ายบรรยากาศไปฝากพี่ฝากน้อง
ส้มก็มีเด้อพี่ ส้ม
ครอบครัวใหญ่ครับพี่น้อง
พี่น้องอีกแล้ว
พี่น้องหลาย
พี่น้อง
พี่น้องหลาย ครอบครัวใหญ่นี่คือครอบครัวใหญ่ครับ
ครอบครัวใหญ่ค่ะ ครอบครัวใหญ่
ตระกูลใหญ่ครับ ร่วมกัน ม่วนคักพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มาเอาบุญข้าวสากเด้อ เด้อพี่น้อง บอกอย่าเบิ่งหลา บุญข้าวสาก มาบุญข้าวสาก เป็นข้าวสาก ห่อพริก ห่อแจ่ว ห่อข้าวสาร
ครับ
ปลาแดก ผงชูรสมีเบิด บาท
ใส่ทุกอย่างหากิน
ไปไหม ได้แล้ว ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ผลหมากรากไม้
นี่ก็ครอบครัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
สู่อันสู่แนว
นี่ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ มีหมด
ผู้ตายกับครอบครัวใหญ่ ของหวานของคาวผลหมากรากไม้ มีหมดสู่อันสู่แนว
บ่หมดแล้วก็เอาใส่ตาหาเปี้ยพร้อม
หลังจากยายข้าวสากเรียบร้อยแล้วก็สิย่างออกมา เตรียมตัวกลับบ้านนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินชมรอบวัดจักหน่อยครับ นี่เป็นเจดีย์ เจดีย์เพิ่นปิดไว้ บ่ได้เปิดให้คนขึ้น เปิดเป็นเวลาครับพี่น้อง อีกกลุ่มหนึ่ง แม่น ประเพณี ประเพณีที่ดีงาม ครับ สืบสานไว้พี่น้องเอ้ย ซ่อยกัน ฟ้าวๆ สิเบิดเวลาก่อน
บ่หมดดอก เอาหมดมื้อละมื้อนี้
ลงไปนี่จะเป็นหม่องคุณแม่อยู่นะครับ แล้วเพิ่นก่อสร้างใหม่ ผมบ่กล้าย่างลงไปครับ หมาฮ้าย หมาฮ้าย นี่ครับ เป็นทางไปกุฏิคุณแม่
โอ้ย คือสำบายเนาะ ผู้นึงคือแล้ว
เขาเห็นอันนั้นอยู่เด้อ พวกเขาเห็นอันนั้นอยู่เด้อ พวกเขาไป พวกเขาไปอยู่เด้อ
พี่น้องกำลังลงมาครับ ลงมาแต่จ่ายข้าวสาก ทยอยทยอยกันกลับแล้วครับพี่น้อง ได้มาแล้ว พาพี่น้องไปกราบหลวงปู่ก่อนครับ ทำบุญนำกันเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่ง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน วัดหม่องนี้ผมเคยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับเทื่อหนึ่ง แต่คลิปก่อนๆ พู้นพี่น้องตามไปเบิ่ง หม่องนี้เป็นหม่องเพิ่นสิสร้างบ่ทันแล้วครับพี่น้อง เพิ่นสิสร้างไปเรื่อยๆ นะครับ เพิ่นสร้างบ่ทันแล้วครับ ไปกราบหลวงปู่ก่อนครับพี่น้อง กราบหลวงปู่แล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เด้อครับ หน่อยเวลาเพิ่นจัดงาน อยู่นี่มันเป็นพิพิธภัณฑ์งาม ไอ้ยามเพิ่นจัดงานเพิ่นก็จัดอยู่นี่นะครับ ข้างบนก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ พี่น้องมาเที่ยวก็ออกมาชมได้ครับผม คนเริ่มกลับกันแล้ว ทยอยกลับแล้ว รถว่างแล้ว ช่วงบุญกฐินเด้อพี่น้อง กับวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ คนสิหลายแฮง บุญกฐินนี่สิ คนเริ่มกลับกันเบิดแล้วครับพี่น้อง ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ สวัสดีครับ